อ่ะ
เราอยู่ไหนกันเอ่ย
นี่เลย สถานีรถไฟฟ้า
รถไฟฟ้ารถไฟ
ไม่ใช่ รถไฟตลาดพลู อันนี้เป็นอัญชัน อันนี้สีแดงไม่รู้อะไรนะ แล้วก็ใบเตย เฮ้ย อยากให้ได้ยินเสียงกรอบ
อืม
ได้มาแล้ว แต่ว่าไม่มีที่นั่งกินในนั้น เดี๋ยวไปหาที่กินกัน
อันนี้ร้านอะไรนะ
ผัดหมี่กระเฉดเจ๊อ้อยตลาดพลูเอาไข่แดงเลยนะ
ใช่ต้องคนอย่างนั้นเลย
จึ้ง ชึบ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 
ตอนนี้เรากินไอติมสู้แดดกันมากเลย
ฉ่ำมาก หอมกะทิ แล้วก็ไม่หวานมาก อร่อย สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Mickey Lek
จ้า เราอยู่ไหนกันเอ่ย
อ่ะ นี่เลย สถานีรถไฟฟ้า
รถไฟฟ้ารถไฟ
ไม่ใช่ รถไฟตลาดพลู
มึงจะไปสยามหรือว่าไง
ว่าจะไปสยามอยู่เนี่ย ไป
ไปไหน
วันนี้ตอนนี้กี่โมงบ่ายสอง
บ่ายสองแล้วไหม
บ่ายสองวันเสาร์
อืม
มาหาอะไรกินกัน
อืม
ส่วนใหญ่เขามากันตอนกลางคืนใช่ไหม
อืม น่าจะใช่นะ
แต่ว่าก็คือคนเยอะไง
เออใช่แต่ที่นี่ตอนนี้คนไม่เยอะนะแต่ร้อน
ร้อนไปได้ละ ร้อนละ
ไปเดี๋ยวเราพาไปดูอะไรกินกันดีกว่า
ไปค่ะ
ไป
เราจะเดินจากหน้าสถานีนี้ไปตรงตลาดพลูนะ
อ่า
ไป ขนมชั้น ไม่ใช่ของเธอ
อืม ดูสีสันดิ
อันนี้เป็นอัญชัน อันนี้สีแดงไม่รู้อะไรนะ แล้วก็ใบเตย เขาบอกวิธีกินขนมชั้นต้องกินแบบนี้ ก็กินทีละชั้น
จริงเหรอ พูดเป็นเล่น
นี่ มันจะมาเป็นชั้นแบบนี้ แล้วก็กินแบบนี้ มันหอมมากเลยอะ เหนียวนุ่มไม่หวานมาก แล้วก็หอมด้วย หอมใบเตยมาเลย ส่วนอันนี้สีแดง ไม่เคยกินสีแดงไง
อืมมันรสอะ
เคยเห็นแต่สีเขียวใช่ไหม
สีแดงรสอะไรนะ
ไม่รู้ต้องชิมก่อน ตอบไม่ถูกอ่ะ กลิ่นเหมือนเวลาเรากินทับทิมกรอบอ่ะ
อืม
อร่อยดี เพราะสีม่วงทำจากอัญชัน เหนียวนุ่มนวลมาก เด็ด คนเยอะมากนะ ว่าเขาทำแบบ วันหนึ่งมากกว่า20หน้า มีทั้งขนมชั้น ทองหยิบทองหยอดฝอยทองตะโก้ แวะมาทานได้ มีใส่ไส้ด้วย เราสั่งอันนี้มา
ว้าว
มีตะโก้ แล้วก็มีขนมเปียกปูน ลองกินขนมเปียกปูนดูนะ มา หอมอ่ะ มันมีกลิ่นงาขึ้นมาเลย อร่อย เหมือนแบบกินแล้วก็ละลายในปากเลย เดี๋ยวเราไปร้านต่อไปกัน หอม เนี่ยแหละร้านที่ตั้งใจมากิน ชื่อตอจันเพญ เป็นร้านเกาเหลาเนื้อเปื่อยแต่ก็มีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะ น่ากินมากเลยดูสิ คือจะบอกว่า เราเห็นเมื่อกี้คนเยอะมาก ตอนนี้เป็นช่วงจังหวะแบบ พอคนเริ่มออกเรารีบเข้าเลย เจ็บต่อ
เดี๋ยวไม่ได้กิน
นี่ค่ะ นี่ดูเนื้อ กินเนื้อก่อน เนื้อนุ่มไม่เหนียวเลย อร่อย น้ำซุปกลมกล่อม นี่แหละก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่ต้องการเนื้อนุ่มมาก ขอกินก่อนนะ อ๋อมีน้ำด้วย ซึ่งน้ำสีเหมาะกับเรามากเลยจ้ะน้ำชันมะนาว สดชื่น เปรี้ยวหวานชื่นใจ ได้มาแล้ว
ว้าว
ขนมกุ้ยช่าย
น่ากินนะ
ทอดขึ้นจากเตาร้อนๆย้ำว่าร้อน
อือหือ <laughs>
แล้วอุณหภูมิตอนนี้ 41 องศา เฮ้ย อยากให้ได้ยินเสียงกรอบ กรอบมาก โคตรกรอบ อร่อย ร้อน
ร้านนี้ชื่อร้านอะไรครับ
เจ๊เกี้ย กุ้ยช่ายทอด พี่คนขายจะอยู่ตรงนี้ เขาบอกว่าขายตั้งแต่ประมาณบ่าย 2จนถึงประมาณ 2-3 ทุ่มเลย
อืม
แต่ถ้าวันหวยออกอาจจะแบบว่าคนน้อยนิดนึง
อืม
เจ๊เขาแบบ ขอคำนวณก่อน <laughs> ได้มาแล้ว แต่ว่าไม่มีที่นั่งกินในนั้น เดี๋ยวไปหาที่กินกัน
อันนี้ร้านอะไรนะ
ผัดหมี่กระเฉดเจ๊อ้อยตลาดพลู
อืม
เขาบอกว่าเป็นรุ่นแบบว่าดั้งเดิมนะคะ อร่อยทุกอย่างต้มยำกุ้ง ผัดกะเพราก็มี
อืม
เนาะแต่ตอนนี้ร้อนมากไปค่ะ เราได้ที่กินหมี่กระเฉดแล้ว
โอ้โหกว่าจะหาที่กินได้ยากนะ เพราะว่าที่หลังก็ไม่มีที่ให้นั่งกิน
เราต้องมาแอบหลบกิน
ใช
ในหลืบ่
ว้าว
อร่อยดี เป็นรสชาติแบบเหมือนสมัยอาม่าผัดให้ นี่มันมีกลิ่นกระทะไม่ไหม้นิดนึงหมูกรอบเขาแบบมันเป็นเนื้อนะ
อืม
บางที่หมูกรอบมันจะมันเยอะใช่ไหมอันนี้หมูกรอบแบบมีความกรอบของหนังแล้วก็มีเนื้ออยู่หน่อยหนึ่ง ผักกระเฉดไม่เหนียวเลย ยังกรุบๆอยู่เลยอ่ะ อร่อย เลิศ ร้านนี้นะคะถ้าจะมาก็เดี๋ยวเราทิ้งเบอร์ไว้ให้นะคะโทรถามก่อนนะแล้วก็แวะไปได้อยู่ตรงเทิดไทยซอย20ครับ ปอเปี๊ยะสด กินกัน เอาปอเปี๊ยะค่ะ เอากล่องหนึ่ง3 ชิ้นคือใส่ปูด้วยไหมคะ อันนี้ค่ะ ปอเปี๊ยะสด
อือหือ
หน้าปูนะคะเขาจะใส่ปูมาด้วย เราสั่งเป็นพิเศษใส่ปูเอาชิ้นตรงกลางอร่อยสุด นี่ ขอน้ำอีกนิดนึง น้ำเขาไม่หวานมากนะแล้วก็ กินกับปูนวลๆดี อร่อยครบรส ข้าวหมูแดง แดงมาก <laughs> ลองชิมดู เรากินหมูกรอบกันนะ นัวมาก มีกลิ่นอะไรอ่ะเหมือนเขาใส่งาเหรอ อร่อยดี อันนี้กุนเชียง กุนเชียงเขาแบบหอมๆดีอ่ะแห้งๆด้วยอร่อย โอเคเลย น้ำกลมกล่อม น้ำราดเขาอ่ะ ไม่หวานไปไม่เค็มไป ตอนนี้เรานั่งกินอยู่ริมทางรถไฟเดี๋ยวระหว่างที่เรากินนะก็นั่งชมขบวนรถไฟไปแล้วกัน ไอติมไไข่แข็ง นิอ่าง ช็อต feel คือ มีไข่สดด้วยอ่ะ
ไม่มันต้องคนก่อน
เหรอ
เออใช่
เจาะไข่แดงเลยนะจึ้ง
ใช่ต้องคนอย่างนั้นเลย
ชึบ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 
ตอนนี้เรากินไอติมสู้แดดกันมากเลย
นะอากาศอุณหภูมิประมาณตอนนี้40 องศาได้มั้ง
อืมเป็นไงมั่ง
ข้างนอกร้อนข้างในเย็นมาก <laughs> ไอติมมันเย็นนะ หอมกะทิแล้วก็ไข่มันไม่คาวอ่ะตอนแรกไม่กล้ากิน แต่นี้โอเคเลยไข่ไม่คาว นี่ไข่เยิ้มๆ ให้ดูแล้วไว้
ว้าว
ดีอ่ะ โอเคเดี๋ยวไปกินก่อนนะ เนยกรอบ ได้กลิ่นหอมๆมาแต่ไกลเลย <laughs> เขาซีลด้วย เปิดได้ไปเปิดไม่ได้โว้อ่ะให้ดู เขาซีลวันนี้มาด้วยนะ รับรองกรอบนานแน่นอน กันลม
อากาศไม่เข้าเลย
เข้า แกะไม่ออกด้วย ดูสิ โอ้เอาอันนี้ดีกว่าหรือมันกรอบจริงอะเนี่ย บางเจี๊ยบเลยอะ บางประมาณ1 มิลได้อะ หอมมากเลย หอมเนย อร่อย ร้านอยู่ตรงตลาดตรงนี้นะคะตรงปากซอยเทิดไทย20ชื่อร้านเนยกรอบยักษ์ ตอนนี้เราอยู่ปากซอยเทิดไทย20เราจะกินกล้วยเชื่อมกิมเอง
อืม
ไป เอากล้วยถุงหนึ่งค่ะ เอาเหลืองค่ะ เท่าไหร่คะ 30จ้ะ ขอไม้อันหนึ่งได้ไหมคะ ว่า50ลูก ขอบคุณค่ะ มาแล้วกล้วยเชื่อม
ว้าว
ร้อนมากนะบอกเลย นี่ ฉ่ำมาก หอมกะทิ แล้วก็ไม่หวานมากอร่อย โอเคสำหรับการตะลุยกินวันนี้ทั้งหมดกี่ร้าน
9 ล้าน
9 ร้านรวยเลย ไม่ใช่ ก็สำหรับการตะลุยกินวันนี้กับตลาดพลูบ่ายวันเสาร์นะคะแล้วใครชอบร้านไหนก็แวะมาทานกันได้เนาะเราก็เดินกันอยู่แค่ช่วงนี้ค่ะเทิดไทย20 25 27ประมาณนี้แล้วก็วนอยู่ใต้สะพานแถบนี้แล้วก็ได้
อืม
ถ้าไปนั่งกินร้านข้าวหมูแดงก็ได้ชมวิว อะไรนะรางรถไฟ
อืมใช่
นะคะโอเคสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปเรานะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย